เป้าหมายของ Every Occult Challenge คือจะต้องมีซิม แปด ตัวอยู่ในครัวเรือนที่แตกต่างเผ่าพันธุ์กัน และใน episode ที่แล้วเราก็รวบรวมนักเวทเข้าครัวเรือนของเราได้ แต่กฎกติกาของ Challenge นี้มันไม่ได้มีแค่การรวบรวมซิมต่างเผ่าพันธุ์ทั้ง แปด ตัวค่ะ มันยังมี additional เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือจะต้องมี เอ็น พี ซี พิเศษ สอง ตัวอยู่ในเวลาเดียวกันที่ล็อตของเราด้วยสำหรับ episode ที่แล้วเนี่ยเราสามารถเก็บกริมกับแพชชี่ได้กฎกติกาข้อนี้เราก็ติ๊กถูกไปเลยว่าทำเสร็จนะ แต่มันไม่ใช่MHEEMEE ซิมค่ะสำหรับMHEEMEEไม่ว่าจะเป็น Flower Bunny Temperance Night Raid Santa หรือใครก็ตามเราจะเก็บให้ครบทุกตัว และสำหรับ episode ที่ สอง นี้นะคะ เราตั้งใจว่าเราจะนำเอเลียนเข้าครัวเรือนของเราให้ได้ ในการที่เราจะนำเอเลียนเข้าครัวเรือนของเราได้เนี่ย เราจะต้องไปดาวซิกแซมหรือว่าเราจะต้องออกลูก ซึ่งที่เราไปดูคุณเจมส์เล่นมาเนี่ย อาจจะต้องเป็นการที่ให้เอเลียนลักพาตัวไปและออกลูกอันนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ หรือเราอาจจะต้องเรียกมนุษย์ต่างดาว แต่การเรียกมนุษย์ต่างดาวมันจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเราอยู่ในสายงานนักวิทยาศาสตร์ค่ะ การไปดาวซิกแซมเนี่ย เราจะสร้างจรวดด้วยตัวของเราเอง มันก็ไปได้เหมือนกันนะ แต่มันอาจจะไม่ท้าทายเท่าเราไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ไหมเหมือนว่า episode ที่แล้วเพิ่งลาออกจากงานมา <laughs> ทุกคนกลัวเกมมันง่ายเกินไป สมัครงานกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะคุณมี เรากลับเข้ามาทำงานในเลเวลหนึ่งจ้า เพราะฉะนั้น episode นี้ยาวๆกันไป และในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะต้องสร้าง servo ขึ้นมาด้วยค่ะทุกคนเราจะรอช้าไม่ได้ เราจะซื้อตัวนี้ Robotic Workstation เอามาไว้ด้านนอกบ้านของเรา เราขยายโซนสวนของเราเนอะให้มันไปด้านนู้น แล้วก็ติดหลังคาแบบนี้ไปเลยนะคะ เน้นการใช้งานแล้วก็เอา Tiny Home ด้วย ระหว่างนี้เราจะให้คุณดาเรลชามเนี่ยมาใช้คาถา Copy Pesto นะคะ กับไอ้เจ้าตัวต่างหูพลัมไบเออ เอาให้มันสำเร็จนะ เราจะ Copy ไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย อุ๊ย เดี๋ยวนะ เราให้เขา Copy เยอะจนเขาตัวจะแตก oh my god เขาติด Curse <laughs> Curse of Scramble Spell การเสกเวทมนต์บางครั้งอาจจะปลดล็อกพลังที่น่าอัศจรรย์ใจ โอ้โห แล้วถ้าต่างหูเราเต็มบ้านแบบนี้แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องซื้อแท่นชาร์จเพิ่มค่ะ สัก สาม อัน ถ้าไม่ลืมใส่ตุ้มหูนะ มั่นใจได้เลยว่าขีดเขียวเต็มๆแน่นอน คำถามต่อมาก็คือเมื่อไหร่แพชชี่เขาจะกลับไปนอนค่ะทุกคน <laughs> ทำไมเขาออกมาแล้วเขาชวนเราคุยไม่หยุดเลย เราให้คุณดาเรลลองมาเสกดู เขาใช้คาถา Copy Pesto ทุกคน แล้วมันเพิ่มมาทีเดียวอ่ะได้สองชิ้นเลย หู คือแค่นี้ก็มั่นใจได้เลยว่า รวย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 คริสตัลหัวใจทั้ง หก อันจะเพิ่มเงินจาก ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ ของเราไปอยู่ที่เท่าไหร่กันเชียวนะ ขายหมดแล้วค่ะ ตอนนี้มีเงินทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหลือจะเชื่อปะสำหรับคนที่ตั้งโต๊ะขายแล้วแบบมาพิมพ์ถามแล้วว่าเออทำไมขาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออกเหมือนMHEEMEEเลย ต้องบอกเลยนะว่าอยู่ที่ Charisma Skill นะคะ ยิ่ง Charisma Skill สูง เรายิ่งบวกเปอร์เซ็นต์สูงมันยิ่งขายได้ค่ะ ถ้าการเงินเราไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เราจะให้MHEEMEEเนี่ยเข้ามา Tinker at Robotic Station อันเนี้ยแบบยาวๆ ยาวๆไปเลยMHEEMEEเราจะแจ้งให้เธอรู้ว่ามีล่ามันเขาจากพวกเราไปแล้ว หวังว่าคุณอยากจะรู้ เอ้า เมื่อกี้เขายังมาซื้อของร้านเราอยู่เลย <laughs> ดาเร็วงานกำลังจะเริ่มอีกหนึ่งชั่วโมงฮะเขามีงานทำด้วยเหรอ เป็นโอ้โห เป็นนักธุรกิจด้วยนะจ๊ะพ่อหนุ่มคนนี้ในส่วนของมีมีก็มาถึงที่ทำงานนะคะ มาทำความรู้จักเพื่อนร่วมงานไว้นำคริสตัลต่างๆ มาวิเคราะห์ แล้วก็แวะมาขอโลหะจากเพื่อนร่วมงานสักชิ้นหนึ่งปรุงยาที่ชื่อว่า Synthetic Food หลังจากนั้นก็ให้ยายบัวช่วยชิมยานี้หน่อยสิจ๊ะยาย มันจะอร่อยสักแค่ไหนเชียวนะ ยายกินไปแล้วเป็นยังไงบ้างนำแร่มาวิเคราะห์มีโทรศัพท์จากไซเมียนฉันฝันถึงเธอเมื่อคืนเธอเหมือนถูกกริมกำลังเดินตามเลยล่ะและเขาก็คอยแต่จ้องสลับเล็ตของเขาตลอดหลังจากนั้นเขาก็มองไปที่เธออย่างน้อยนะฉันก็คิดว่าเขากำลังมองเธออยู่ที่สำคัญก็คือเธออาจกำลังตกอยู่ในที่น่าอันตรายนะเพื่อนยากอ๋อฉันไม่เป็นไรหรอกนั่นเลขาฉันเองอะหน้าที่การงานเนี่ยจะให้เรามาคุยกับเจ้า robot ตัวนี้น่ารักจังเลย หลังจากทำงานได้เต็มเปี่ยมแล้วนะคะ เราก็จะให้หมีมีเนี่ยมาขุดแร่เก็บกลับบ้านไปด้วย หมดเวลางานได้เงินมาทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะคะ และได้รับการเลื่อนขั้นด้วย กิจวัตรประจำ อี พี นี้นะ ก็อาจจะเห็นหมีมีเนี่ยเขามานั่ง tinker ที่เครื่อง robotic บ่อยๆ ส่วนดาเรลก็จะต้องฝึกฝนเวทมนต์ต่อไป ได้เวลาไปทำงานวันที่สองกับหมีมีแล้วนะคะ เราจะไปด้วยนะ เพราะเราต้องการการเลื่อนขั้น หน้าที่การงานวันนี้ก็คือต้องคุยกับเพื่อนร่วมงาน ต่อด้วยขอคริสตัลแกสักชิ้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็ค้นคว้าสิ่งเล็กสิ่งน้อยกันต่อไป ทดลองสูตรยาต่างๆ แล้วก็มารวมหัวกับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ และเราจะมาประดิษฐ์ปืนซิมเรกันค่ะ เดี๋ยวนะ ภาพตัด <laughs> ยาย แล้วนักวิทยาศาสตร์นี่ก็ขยันส่งคนแก่มาทำงานด้วยนะ แต่ก็โชคดีของยายนะ ที่จากไปในวัยอันควร <laughs> ทำไมยายต้องมาตุยตอนนี้ด้วยคะ นี่ไม่ใช่ อี พี ของเลขาเลยนะ แต่เลขาก็มาปรากฏตัวค่ะ ตัดภาพมาทางหมีหมีทำปืนซิมเรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องตั้งชื่อซิมเรของเรา ซึ่งชื่อของเราเนี่ยมันอยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่ Not Burberry รุ่นที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ น้องจะชื่อปิ้วปิ้วคนดีคนเดิม หลังจากนั้นแล้วก็หยิบปืนยิงเธอปะดิปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> หน้าที่การงานอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องให้คุณมีมาวิ่งเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะก่อนกลับบ้าน แล้วมีมีเขาเบื่ออะไรขนาดนั้นน่ะ Don't feel into it เกี่ยวกับการจัดการความเศร้าของเขา บางทีอาจจะเกี่ยวกับเอ่อความกลัวที่จะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ก็อดคิดไม่ได้เลยว่าความหมายของชีวิตจริงๆแล้วนั้นมันคืออะไรหมีมีรู้สึกไม่อยากจะทำอะไรเลยในวันนี้ อาจจะเป็นจากการที่เพื่อนของเขาตุยเย่วัตนาเบ้ไปนะคะเขาก็เลยมีการจัดการกับความเศร้าในรูปแบบนี้ หมดวันยังไม่ได้เลื่อนขั้นค่ะ โอ้ก๊อกน้ำพังดาเรลชามเธอใช้เวทมนต์ของเธอซ่อมมันหน่อยได้ไหมเนี่ย Reparo ไหนลองดูสิเออ Reparo อ้าวใช้ไม่สำเร็จใช่ปะทำไมใช้ไม่สำเร็จเอาใหม่อีกทีสิ Reparo เอาก็ยังไม่สำเร็จอีกเหรอ เออไฟลุกแล้วด้วยหนึ่ง <laughs> โอ้ยดับมือก็ได้ทำไมเวทมนต์เขามันเป็นอะไรวะซ่อมดิเว้ย เอาแล้วพอซ่อมพลาดมีก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้อีกสองอัน <laughs> โอ้ยหัวจะปวดแล้วมันออกมาเป็นสภาพนี้โอ้ยอย่างนี้เราก็ขายได้ตังค์ปะ <gasps> ได้ตังค์ห้าสิบ ได้ตังค์ห้าสิบอะระหว่างว่างๆวือๆนี่เดี๋ยวเราจะให้ MHEEMEE เขามาทำตาม aspiration นะคะ นั่นก็คือการ craft jewelry ต่างๆ เพราะว่าแร่เรามีเต็มตัวเลย มาเลยจ้ะคุณมิ ใครตุยเย่อีกแล้วอะฉันอยากจะโทรมาบอกว่าไมโนวาชามได้จากไปแล้ว เอ้าญาติเขาเหรอว่าไมโนวาชาม เอาแม่เขานี่ว่า ตุยเย่จากการที่มีอายุแก่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ save file นี้เราตั้งค่า gameplay ให้เป็นอายุ lifespan normal นะเขาอาจจะแก่ตุยจริงๆก็ได้ MHEEMEE อาจจะไม่ได้มีอุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดโอ้เดี๋ยวนะ MHEEMEE มีม่านหมอกในจิตใจค่ะ เริ่มจากการจะ burnout แล้ว MHEEMEE ต้องการการ exercise ให้มากกว่านี้ โอเค งั้นสิ่งที่เราจะต้องซื้อนะ ที่นั่งสมาธิละหนึ่งเจ๊อยากออกกำลังกายใช่ไหมอ่ะได้ เดี๋ยวเจ๊เอาเออลูกวิ่งไปวิ่งหลังบ้านอีกหนึ่งเออ burnout จนได้ นี่ขนาดให้มาวิ่งออกกำลังกายนะเนี่ย แต่ว่าถ้าเรานั่งสมาธิมันจะช่วยลดอาการ burnout ได้นะ เราจะให้ MHEEMEE เนี่ยมานั่งสมาธิไปยาวๆเลย ได้เวลาไปทำงานแล้ว อาจจะต้องไปทำงานกับคุณมีเขานะ ถึงว่ายังไม่หาย burnout ก็เถอะ โอ้โห พอมาทำงานคือค่า burnout นี่ขึ้นแบบรัวๆรัวๆเลยอะทุกคน สรุปว่าการมาทำงานกับซิมก็คือทำให้ซิมเครียดกว่าเดิมค่ะทุกคน MHEEMEE ก็เลยพา MHEEMEE มาตกปลานะคะ เพราะว่ามันมีลูกศรการ burnout เนี่ยมันลดลงอะทำอะไรไม่ได้เลยอะหมดวันก็ยังไม่เลื่อนขั้นค่ะ ได้เงินมาแค่ สี่ร้อยแปดสิบ เท่านั้นเลย กลับบ้านมาคุณ MHEEMEE ได้โปรดช่วยไปนั่งสมาธิยาวๆเลยจ้ะ MHEEMEE รู้สึกเบื่อเกินกว่าจะ meditate ได้แล้ว ทำไมมันเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ย ไหนดูสิว่าถ้าเล่นโยคะแล้วมันจะลดลงไหม โอเคค่ะ burnout ก็ลดลงนะคะ งั้นอาจจะต้องเล่นโยคะกันไปยาวๆเลยอ่ะ และการนั่งสมาธิครั้งนี้จะเป็นผลให้การ burnout หายไปหมื่อไร่ หายไปหมื่อไร่หนึ่งนาทีศูนย์นาที เอ่อ ไม่หายค่ะเหลืออีกสองชั่วโมง <laughs> คุณผู้ชมทำไมอ่ะ มันก็เก้านาทีเจ็ดนาทีก็พี่ปุ๊บปิ๊บแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เย่โอ้โห เสียงเพลงนี้แหละที่ต้องการจะได้ยิน อยากได้คริสตัลที่ใส่แล้วมันจะไม่ burnout ด้วยอ่ะ เราอาจจะต้องการใช้สายมูอันเนี้ย โอ้ อาการ burnout นี่มันมีหลายแขนงด้วยนะ อย่าง Orange Topaz อันเนี้ย ถ้าเราเอามาเจียแล้วเอามาชาร์จซิมจะไม่ burnout จากการทำ Creative Activity สำหรับ Sapphire เนี่ยเกี่ยวกับ Mental Activities มันไม่มีแบบรวมๆหรอ เหมือนว่าจะไม่มีนะ อาจจะต้องใช้ทั้ง Orange Topaz แล้วก็ Sapphire ในการ craft อัญมณีออกมาเลยสำหรับวันนี้เราจะส่ง MHEEMEE ไปคนเดียวนะคะ เพราะว่ามันติดแค่การเลื่อนขั้นเอง แล้วเราก็จะทำเป็นเอ่อ normal ไปเลย ธรรมดาธรรมดาไปเลยไม่ต้อง work hard อะไร เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากระเป๋าเราคีย์ลัดคือ backspace บนคีย์บอร์ดนะคะ แต่สำหรับบ้านหลังใหม่เนี่ย MHEEMEE ก็ยังอยากได้ tier tiny นะ อาจจะเป็น tiny ที่เป็น tier ที่ สอง หรือเปล่าเนาะแล้วก็อยากจะแยกชั้นกันอยู่ไปเลยอะแบบคนนึงอยู่ชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกันที่ส่วนกลางก็พอ แล้วก็อาจจะมีบันไดขึ้นข้างๆบ้านแบบนี้ เติมพื้นอีกสอง tile ไว้ด้านบนตรงนี้ แปะหลังคาสามเหลี่ยมลงไปแบบนี้ ต่อไปเราอาจจะ tricky กับเกมเขานิดนึงนะคะ ด้วยการใส่หลังคาสามเหลี่ยมไปข้างๆ บริเวณนี้ครอบลงไปชั้นล่าง ต้นไม้ของเรามันยังจะนับว่า shelter อยู่หรือเปล่า ถ้าอยากรู้เข้าไปใน gameplay นะคะ เอาเมาส์ไปชี้ที่ต้นไม้ของเรา เออชี้แล้วไม่ขึ้นนะคะ ททำไมไม่ขึ้นคะงั้นเราอาจจะต้องทดลองอีกต้นหนึ่งว่าถ้าวางไว้ข้างนอกปุ๊บมันจะหดลงไปในดินหรือเปล่าอะต้นนี้ขึ้นค่ะ out of season ส่วนการเอานิ้วมาจิ้มต้นนี้ทำไมไม่ขึ้นวะอ่ะแล้วถ้าต้นเนี้ยกลับเข้าไปอยู่ด้านใน แล้วมาใน gameplay เอาเมาส์มาชี้ โอเค อยู่ใต้ชายคาค่ะทุกคน แปลว่าเรายังปลูกต้นไม้ด้านใต้ตรงนี้ได้ Floor plans ของบ้านนี้จะเป็นยังไงไม่รู้ แต่เราอยากให้มีประตูโค้งๆแบบนี้ แล้วก็มีหน้าต่างกลมๆแบบนี้ทุกคนเหมือนลูกตา ขนตาก็ต้องมีใช่ไหมคะ ขนตาเราจะใช้ mascara สีดำแบบนี้ไปเลย บี บี dot move objects on ก็ต้องใส่นะคะ อย่าลืมนะคะ นี่มีขนตาให้บ้านเราค่ะ น่ารักที่สุด Love Struck เนี่ยเขาจะมี wallpaper ที่สีสันฉูดฉาดถึงใจอะไรแบบนี้เลย แล้วเอาชมพูกับเหลืองมาเล่นกันเนาะ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยเป็นสีมิ้นท์ <laughs> ขอบบ้านเราจะตัดด้วยสีเขียวแบบนี้ค่ะ น่ารักอ่ะ บันไดจะใช้สีเหลืองของ Werewolf เราจับบันไดเราจะใช้เป็นสีน้ำเงิน ตีรั้วสีน้ำเงินไว้ด้านบนด้วยเสาฝั่งนี้เราอาจจะเล่นเป็นสีชมพูด้านบน แล้วก็สีชมพูด้านล่าง สีเหลืองด้านล่าง และสีฟ้าอีกอันหนึ่งด้านบนตรงนี้ ตกแต่งชั้นของคุณหมีมีเสร็จนะคะ เอาพรมมาใส่ติดไฟดิสโก้ แล้วก็ไฟกลมๆจาก Party Essential มีรูปภาพแบบผนังนิดหน่อยแค่นี้เท่านั้นเลย ขึ้นไปดูชั้น สอง กันค่ะกับห้องนักเวทสำหรับนักเวทเนี่ยเขาจะมากับภาคเสริม Realm of Magic นะคะ ติดประตูจากภาคเสริมนี้ไว้ให้เลย wallpaper สีแดงๆ ทองๆ แบบนี้ แล้วก็ใส่คอมพิวเตอร์ไปให้ด้วย เพราะว่าเขาเป็น business ใช่ปะมันก็จะมีของปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาอยู่ในเลเวลสามแล้วก็เอาพวกโล่อะไรของเขามาวางไว้ให้ ส่วนคุณหมีมีนี่ก็จะมีภาพถ่ายที่ปลดล็อกจากหน้าที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็จะเอามาแปะไว้ในห้อง และเราก็ยังเหลือเงินอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ โดยที่เราไม่เดือดร้อนทางการเงินอะไรเลย ล่าสุดแพชชี่ออกมา เชยชมบ้านที่เราเพิ่งสร้าง ด้วยการเล่นโยคะน่ารักจัดในที่สุดหมีมีก็กลับมาพร้อมกับการเลื่อนขั้นนะคะ วันนี้เราว่าจะพาหมีมีเนี่ยไปตกต้นวัวหน่อยดีกว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนต้มหูก่อนนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมแล้วเราจะไปตกต้นวัวกันค่ะ ที่ตกต้นวัวยอดฮิตเลยที่แรกคือโซนนี้สวนสาธารณะใจกลางเมือง Oasis Spring แล้วเราก็จะพาคุณดาเรลชามมาด้วย พอเดินทางมาถึงสวนสาธารณะปุ๊บ คุณผู้ชมมุ่งตรงขึ้นไปเลยค่ะ สุด map เลยหน้าปากถ้ำตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยแหละจะเป็นที่ที่ตกปลาได้อย่างดี บ่อนี้มีทั้งต้นวัว ไวโอลิน voodoo doll ด้วยนะ เอ้า มีคนตุยเย่อีกแล้วเหรอ คุณอเนซ่าเพื่อนร่วมงานเรานี่นาทำไมคนที่รู้จักเราตุยเย่กันหมดเลยคะเนี่ย แล้วดาเรลเจอต้นคริสตัลค่ะ ขอต้นวัวค่ะคุณดาเรลหรือคุณหมีมีก็ได้ใครก็ได้ นี่ไง ได้ไวโอลินด้วยเว้ยทุกคน และดาเรลจับต้นวัวได้แล้ว โอ้ว้าว เอาออกมาช่วยกันตกนี่มันดีจริงๆหมีมีได้ยูเลกาด้วยค่ะ หน้าที่การงานของเราจะต้องมีหก breakthrough เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปทำต่อที่ทำงานก็ได้ กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวให้ดาเรลเนี่ยเขาไปปลูกเจ้าต้นวัวก่อนเลย แล้วก็ต้นคริสตัลอีกอันนึงเราจะปลูกไว้ก็ได้นะคะ ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะส่วนคุณหมีมีจะต้องโฟกัส การที่เราจะโฟกัสได้เนี่ยเรามา tinker ที่ Robotic Workstation อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ค่าโฟกัสเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณดาเรลปลูกเสร็จแล้วใช่ปะดูแลสวนให้หน่อยสิแล้วก็รดน้ำน้องด้วย นี่ไงหมีมีซิมรู้สึก very focus ไป เจ็ด ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะให้คุณมีเนี่ยเขามาคัด gemstone ค่ะ ระหว่างนี้ดาเรลไม่มีอะไรทำมาช่วย tinker ที่ robotic ด้วย เพราะว่าเราอ่ะจะสร้าง servo ขึ้นมาใช่ปะในการสร้าง servo เนี่ยเหมือนว่ามันจะต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเยอะมากๆเลย episode นี้เราฟาร์มเลเวลแล้วก็ฟาร์มของที่ไว้สร้างเขาก่อนละกันเนาะได้เวลามาทำงานกับคุณหมีมีอีกแล้วค่ะ วันนี้เราเริ่มด้วยการมาประดิษฐ์ hover lamp ทำ hover lamp สำเร็จแล้วเราจะต้องอัปเกรด sim ray ต่อเลย ต่อด้วยการขอ metal จากเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ปรึกษาเรื่องงานกับเพื่อนอีกนิดนึง เอ้าอะไรอีกอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวก่อน ตุยเย่เหรอหรืออะไร elder กำลังจะตุย <laughs> แป๊บนึงนะทำไมมีแต่คนมาตุยอะทุกคนเพราะอะไร และนี่คือคนใหม่เพิ่งมาทำงานวันแรก ตุยเย่ save file ดีมัน bug ปะวะเดียหมดเวลางานยังไม่ได้เลื่อนขั้นน่ะโอ้โหก็จะได้เลื่อนขั้น เย่แล้วเราก็เก็บการทำจิวเวลรี่เนี่ยในขณะที่เราโฟกัส สิบ ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืออย่างเดียวเลยก็คือต้องทำต้นคริสตัลให้ไปสู่ระดับ Magnificent โอ้ยต้นแรกโตแล้วค่ะ ต้นเนี้ยมี Quality แค่ normal เท่านั้นเลย แต่ทีเนี้ยนักเวทเขาจะมีเวทอะไรที่ทำให้ต้นนี้มันสามารถเปล่งประกายเพิ่มขึ้นไป ไม่มีเลยเหรอโหนึกว่าจะมีอ่ะจะได้ Quality Magnificent ไวๆงั้นตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้หมีมีนะคะ เขาไปทำ aspiration อื่นก่อนทำเป็นเกี่ยวกับเงินน่าจะง่ายนะเนี่ยให้มีเงินเยอะๆ เพราะว่าแค่นี้เราก็เงินเยอะมากแล้ว เดี๋ยวนะเราเล่นกันมาจนถึงฤดู fall แล้วเหรอ ยาวๆไปเลยอะหน้าที่การงานเราเลเวลเท่าไหร่แล้วนะเลเวลสาม <laughs> เอ๊ะทุกคนตอนนั้นที่เราเล่น Iron Me อะที่ Britechester เนี่ยตรงเขต Foxbury อะทุกวันอาทิตย์ช่วงเนี้ยแหละเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเขาจะมีงานหุ่นยนต์กันนี่นาแล้วเราไปหาเศษชิ้นส่วนจากตรงนั้นโอ้ยอุ้ยเราลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไงนะเนี่ยเราไม่ได้ไปมากี่อาทิตย์แล้วอะเราจะไปลงที่ Foxbury Commons กันเลยนะคะ ตื่นเต้นอะอุ้ยลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไงคะเนี่ยเราต้องรีบไปงานนี้เพราะว่าพอหุ่นยนต์มัน spawn ขึ้นมาปุ๊บเราจะได้รีบเก็บใส่กระเป๋าแล้วปั๊บโอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคน ตอนเวลาเที่ยงตรงนี้พอมันมีหุ่นอะไรพวกนี้ใช่ปะพอเวลาไว้เลยเอ้าทำไมเรา put in inventory ไม่ได้อะอ๋อนี่ค่ะต้องกดคำสั่งนี้ค่ะ put gardener bot อะไรเนี่ย on workstation ค่ะทุกคนกดกดมีมีไปกดเร็วเก็บเก็บเก็บเออเก็บเข้ามาวายเจอ servo ด้วยแต่เดี๋ยวเราจะสร้าง servo เองอยู่แล้วเนาะอันนี้เราเก็บได้ปะอันนี้เก็บไม่ได้เล่นได้อย่างเดียวว้าแย่จุงเนี่ยพอได้น้อง bot มาแล้วใช่ปะเราก็จะเอาน้อง bot มาวางไว้บนนี้ หลังจากนั้นเราก็จะ dismantle cleaner bot ค่ะ เป็นการแยกชิ้นส่วนเขาออกมาครึมมันก็จะได้ชิ้นส่วนหุ่นยนต์อะไรพวกเนี้ยเยอะแยะเลยเว้ยทุกคนไอโทรมาอีกแล้วอะเอ้าบัวบุญมาจากพวกเราไปแล้ว หวังว่าเธออยากจะรู้ โอ้ย ทุกคนค่อยๆ ลาจากเราไปทีละคนสองคน และประเด็นคือเพื่อนที่ทำงานทั้งนั้น วันนี้เราจะส่งคุณมีไปทำงานคนเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกให้หมีมีเนี่ย work hard ไปเลยขีด performance มันจะได้เพิ่มอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ promotion task เราทำครบแล้ว ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่คอย support ช่องเราผ่านการใช้โค้ด M H E E M E E ในการซื้อภาคเสริมผ่านทาง EA App คิดจะซื้อ The Sims สี่ คิดถึง M H E E M E E นะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก EA ด้วยค่ะ ไปเล่นเกมกันต่อค่ะ ฟิวยังไม่เลื่อนขั้น ได้เงินมาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ และได้ข่าวว่ามีม่านหมอกในจิตใจ เอ้ย ทั้งๆที่เราก็ใส่สร้อยดีแล้วนี่ทำไมอ่ะ หรือว่าเราควรจะ remove แล้วเราจะใส่เขาอีกทีได้บ้าง wear with all outfit เลย พอใส่ไปแล้วม่านหมอกในจิตใจก็ลดลง โอ้โห แต่ก็เหลือ หก ชั่วโมงนะ งั้นเดี๋ยวให้คุณมีมานั่งสมาธิก่อน และ mental fog ก็ได้จากพวกเราไป tinker ยังไง ให้ level gardening skill มันถึง level แปด เหมือนว่าแบบยืนคุยกับพืชไปด้วย ผ่านกำแพงตรงนี้ก็คือคุยกับพืชได้เลย สุดจะแฟนตาซีไร้ซึ่งตรรกะและแรงโน้มถ่วงใดๆมารั้งไว้ ในที่สุดวันนี้มิมีก็ได้เลื่อนขั้นซะทีเลเวลสี่ในหน้าที่การงานแล้วนะ skill robotic ของหมีมีเดินทางมาถึงเลเวลแปดแปลว่าเราสามารถ craft servo ได้แล้วค่ะ แต่เรายังขาด mechanism กับ computer chip อยู่ mechanism เนี่ยต้องการอีก แปด ชิ้น และ computer chip อีก สี่ ชิ้น ซึ่งเราทำได้แน่นอน เรามีเวลา craft ทั้งวันทั้งคืน ได้เวลาไปทำงานกับหมีมีวันนี้เราจะไปร่วมงานกับเขาด้วย เริ่มจากงานอัปเกรดซิมเร ลงไปสร้างจรวดต่ออีกสัก สิบ นาที ปรึกษางานกับเพื่อนร่วมงาน ขอ ดี เอ็น เอ เพื่อนร่วมงานมาตรวจต่อด้วยการปรุงยา แล้วก็ทดลองยาด้วยตัวของเราเอง <laughs> แล้วไฟก็ไหม้ตัวเองค่ะ <laughs> มิมิแกตุยไม่ได้นะเว้ย ดับไฟที่เกิดในตัวคุณเออตัวฉันเน่าไม่ไหว ขึ้นมาห้องอาหารที่ด้านบนนะคะ เพื่อที่จะมาปรับจูนอะไรเครื่องกาแฟนิดหน่อย เวลางานใกล้หมดแล้วแต่ยังไม่ได้อีกหนึ่ง breakthrough เลยเพราะฉะนั้นเราจะ stay late อยู่ที่ทำงานนะคะ เราลองมากดที่หุ่นยนต์นักประดิษฐ์นะคะ ตอนนี้เราสามารถสร้าง satellite dish ได้แล้วก็คือที่ที่เราต้อง call alien ค่ะที่ต้องโทรเรียกเอเลี่ยนหรือว่ายิงสัญญาณขึ้นไปเพื่อที่จะให้เอเลี่ยนรู้ว่าเราพยายามจะติดต่อเขาอยู่นะ พรุ่งนี้ต้องมาทำงานกับซิมค่ะมาประดิษฐ์กันเพราะเราคิดว่าวันนี้ไม่ทันแน่ๆ หมดวันได้แค่ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญไร้ซึ่งการเลื่อนขั้นเราว่าการใส่กำไลอันเนี้ยแล้วไปทำงานกับซิมด้วยอ่ะมันก็เกี่ยวนะที่จะทำให้ซิมไม่รู้สึก burnout หรือว่ามีม่านหมอกในจิตใจเลย แต่ถ้าเราใส่ให้ซิมแล้วส่งเขาไปทำงานคนเดียวอ่ะมันเหมือนว่าจะไม่มีผลทั้ง plumbite แล้วก็จิวเวลรี่ที่เราใส่อย่างอื่นให้เขาไปด้วย ตัดภาพมาดูนักเวทของเราบ้างนะคะ เราให้เขาฝึกจนเขาเป็น virtuoso แล้วค่ะ เป็นจอมขมังเวทแล้วค่ะทุกคน <laughs> คือมี skill อะไรมากมายให้เขาได้ up แต่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะ up อะไรแล้วอะทุกคนมันเหมือนแบบว่ามันเต็มที่สุดๆแล้วอะแล้วดูนี่นะ คุณพี่แกปลดล็อกอะไรเยอะมาก เพราะว่าหมีมีให้เขาไปกวนยาบ้าง ซ้อมคาถาบ้าง ถ้า alchemy ยังเหลืออีกหลายขวดที่ยังไม่ค้นพบ เชิญคุณพี่ด้านบนบ้านเลยนะคะหม้อนี้กวนไปทั้งวันได้เลยค่ะ ทางคุณหมีมีก็โดนไฟช็อตมาเลยให้นั่งสมาธิจนตัวลอยได้แล้วค่ะ นี่เราเล่น Super Sim อยู่หรือเปล่าคะเนี่ย แล้ววันนี้เป็นวัน Harvest Fest ไม่มีไปทำงาน โอ้เหลือจะเชื่อ เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่สามารถ craft material ได้แล้วอะไฟดับค่ะทุกคน โอ้ยหัวจะปวด แต่เราสามารถคัด gemstone ได้นะ มา เรามาทำ gemstone แพงๆกันสักอันนึงครับ เสร็จแล้วใช่ปะเอามาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้เลย ดาเรลชามตานายและ magic spell copy paste นั่นแหละ copy ออกมาเอาให้เยอะๆเลยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าให้ทำไฟไหม้หมายความว่าให้ copy แล้วก็วาง อย่าทำไฟไหม้เงินทองของฉัน เออกลายเป็นเถ้าธุลี แล้วแพชชี่ก็มาเล่นเถ้าธุลีนี้อีกทีนึง โอ้ ความวุ่นวายนี้ก็คืออยู่แต่ในบ้านหลังนี้เหรอคะเนี่ย แป๊บนึงนะขอ discharge ก่อนลูกแก้วเขาจะได้ไม่เต็มจะได้ปลอดภัยต่อตัวตนเขาด้วยก๊อปปี้มาเท่านี้มีรถเข็นขายของแค่นี้วันนี้เราก็น่าจะหาตังค์ได้อีกหลายหมื่นแล้วมั้งเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยหมิมิยังไม่ถูกใจเว้ยทุกคนหมิมิยังอยากได้บ้านที่มันดูแบบ perfect สำหรับ challenge นี้อยู่เราแค่สร้างสร้างไปเล่น gameplay ไปก่อนเนาะและกองทัพ gnome เหล่านี้นะคะ ทั้ง เก้า ตัว Mark up price แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม max เงินตั้งต้นอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด โอ้เดี๋ยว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 ดาแล้วชามใน freezing to death เหรอ เดี๋ยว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 หยุดก่อน หนาวมากเหรอ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนเป็นเสื้อกันหนาวล่ะ เออนายเปลี่ยนเป็นเสื้อกันหนาวสิ เออฉันขายของอยู่ตกใจหมด หลังจากขายหมดโต๊ะมีเงินทั้งหมดในกระเป๋า เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง โอ้โห โอ พี มาก การคัด gemstone ขายเนี่ย ตอนนี้เรา max skill robotic แล้ว <laughs> คุณผู้ชมทำทาง episode อ่ะนึกดู ยังสร้าง servo ไม่ได้เลย ขาด robot salvage part แล้วก็ mechanism โอ้โห ขึ้นมาดูข้างบน <laughs> gnome มัน spawn เมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์เยอะแยะเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาทำงาน let's go วันนี้เป็นวันสะสมคอลเลกชันของที่ทำงานเรานะคะ เราจะต้องหาพวกคริสตัลหรือ metal เนี่ยให้ครบ สิบ ชิ้นทำการวิจัยดอกไม้ รดน้ำต้นไม้ ต่อไปเราจะต้องใช้ซิมเรนะคะ แปรรูปพวกคอลเลกชันที่เราเก็บมา งั้นเราจะเอาแร่ถูกๆละกัน นี่อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ sapphire เราจะเอามาวางไว้ แล้วก็ใช้ซิมเรของเรา ยิงไปปิ้วปิ้วเหมือนจะยิงเพื่อนร่วมงานนะมิมิ <laughs> ยิงแร่หรือเปล่า เออ ดูซิว่าเขาจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นอะไร เป็น makeup set ค่ะ และสิ่งที่เราคอยรอวันนี้ค่ะ การสร้าง Satellite Dish เพื่อที่จะติดต่อกับเอเลียน สร้างสำเร็จแล้วทุกคน เราจะเอาเขามาวางไว้ตามที่ต่างๆ ที่มันสามารถวางได้ใช่ปะกดไปที่เครื่องนี้ แล้วก็ Contact Alien เพียงเท่านี้ไอ้เจ้าเครื่องนี้ก็จะ Contact Alien ขึ้นไปบนฟากฟ้า และคืนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหมีมีจะโดนลักพาตัวไปหรือเปล่า หมดเวลาอ้าวหมดเวลางานแล้วยังไม่ได้เลื่อนขั้น <laughs> ทุกคนตอนนี้เราเก็บชิ้นส่วนเพื่อที่จะ craft servo ได้แล้วมีมีแกมา craft servo เลย ถึง episode นี้เราตั้งใจจะเอาเอเลียนเข้าบ้านนะคะ แต่ servo ก็ต้องทำไปด้วยอ่ะทุกคน เพราะว่ามันนาน servo มันต้องสร้างนานไม่ใช่เหรอทุกคน <laughs> ทำไมไอโวเขียวๆนี่มันจะเต็มแล้ววะหมีมีแกจะงานดีเกินไปเปล่า เอาเสร็จเฉย <laughs> ทุกคนขายได้ตัวละ หกพัน เลยนะ Activate Servo อ่ะ งั้นเอาเป็นว่า episode นี้แทนที่เราจะ add เอเลียนเรา add servo แทนนะคะ เขามีชีวิตแล้วค่ะทุกคน และ episode นี้เราก็ทำได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้น episode นั่นก็คือการ add servo เป็นไปตามคาดเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่มีมีวางแผนไว้ไม่เคยผิดเพี้ยนเลยค่ะ พี่คาเลฟขอบคุณนะคะ มาแสดงความยินดีเหรอคะ ทุกคนพิมพ์แสดงความยินดี มีมีเก่งมากพิมพ์เร็วมีมีเก่งมากช่องแชทพิมพ์มาเก่งมากเก่งมาก ไปกันต่อค่ะทุกคน เก็บ เอ็น พี ซี พิเศษ สอง ตัวกัน เข้าไปที่ปฏิทินเลยนะคะ อันนี้ easy มาก แล้วเลือกวันที่เป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ เลื่อนลงมา add holidays ตั้งชื่อเทศกาลอะไรก็ได้ ไม่ต้องมีวันหยุดงานหรือใดๆทั้งสิ้น decorate theme ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ เอ็น พี ซี พิเศษที่จะต้องมาพร้อมกันคือ Father Winter แล้วก็ Flower Bunny จะมีการให้ของขวัญกันนิดหน่อยไหม หรือจะตามหาไข่ตามจุดต่างๆ เราก็ตั้งได้เองเลยนะคะ ติ๊กถูกลงไปเพียงเท่านี้อีเวนต์ของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสนิทกันมากเลยนะทำไมเราไม่ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยเอ่อมาไม่ได้ทำ challenge อยู่พี่คาเล็บ <laughs> ไม่ขอมีมีด้วยไปเกาะดาเร็วไม่รู้ไปถูกใจกันตอนไหนเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทุกคนนั่งเล่น chess อยู่ดีๆ เอเลียนมาเต็มไปหมดเลยเว้ย อุ้ยคุณเจลีนคือน่ารักมาก MHEEMEE ไปทำความรู้จักเลย respectful introduction สงสัยเราใช้ไอเนี่ย contact alien อ่ะทุกคน เอเลียนก็เลยมา จริงๆ เราจะ add เอเลียนเข้าครัวเรือนของเราตอนนี้เลยก็ได้นะ เพราะว่าเราสามารถ contact เอเลียนแล้วเขามาที่บ้านเราได้อะแวะมาดูกติกาแล้วก็อิงจากที่คุณเจมส์เขาเล่นเนาะ เราจะไปดาวซิกแซมเพื่อที่จะไปชวนเอเลี่ยนเข้าครัวเรือนก็ได้ หรือว่าเราจะถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไปแล้วก็ออกลูกแล้วค่อยไปเชิญเอเลี่ยนเข้าครัวเรือนก็ได้ หรือสิ่งที่เราทำสำเร็จไปแล้วนั่นก็คือ contact alien เรียกเขามาที่บ้านสร้างปฏิสัมพันธ์ และชวนเขาเข้าครัวเรือนของเรามาเลย มีมีก็คิดว่าได้ ในกฎกติกาภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า call aliens นะคะ แต่เมื่อตอนที่คุณเจมส์เล่นเนี่ยเขาจะพูดถึงการ contact aliens ผ่านทางเครื่อง satellite dish ได้เงินมาอีก สองหมื่น ค่ะ เพราะว่าเอเลี่ยนคนนี้อยู่คนเดียว แล้วก็คุณหมีมีเหมือนคุณจะติดเชื้ออะไรสักอย่างนะ ซื้อยามากินก่อนไหมโอ้เดี๋ยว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 อย่ากิน <laughs> เจลีน เจลีนโนเบิลส์เป็นเอเลี่ยนที่เข้าไปอยู่ในต้นวัวของเราแล้วค่ะทุกคน เอานะ อย่างน้อย episode นี้เราก็เพิ่มเอเลี่ยนเข้าครัวเรือนของเราได้ เราก็ไม่รู้ว่าเราตีความที่คุณเจมส์เขาตั้งใจไว้ผิดหรือถูกนะคะ แต่มีมีว่ามีมีพยายามเต็มที่เหมือนกัน และมีมีก็ happy กับแบบนี้ด้วย เพราะว่าเรายังมีอะไรอีกเยอะมากๆเลยนะ ที่จะต้องทำกับ challenge นี้ และใช่ค่ะ servo คนนี้ก็เข้าครัวเรือนของเราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณหมีมีทำ skill การทำสวนเต็มสิบแล้วค่ะ <laughs> และวันนี้เป็น special day ที่เราตั้งขึ้นมานะคะ มันมีการ egg hunt ด้วยนะ หรือว่าตามหาไข่ คือจำไม่ได้แล้วว่ามันต้องกดตามตู้ต่างๆ แล้วมันจะหาไข่ได้อะหรือว่าตามต้นไม้อะไรเงี้ย นี่ไง hunt for egg แต่เราอะไม่ค่อยมีพุ่มไม้อะไรเท่าไหร่ แล้วเราก็จะได้ decorative egg อันนี้มา จะมีไข่ทั้งหมด สิบ รูปแบบให้เราได้เก็บเป็นคอลเลกชัน แต่คือบ้านเราอะไม่มีพุ่มอะไรให้หาเว้ยทุกคน มันก็เลยไม่ขึ้นน่ะเผื่อคุณผู้ชมอยากเล่นนะ เพียงแค่เราแบบมีพวกพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเอามาวางไว้สัก ห้า อันแบบนี้ใช่ปะ แล้วเราก็สามารถหาไข่ได้ตามพุ่มไม้พวกนี้เลย จาก ห้า ต้นเราได้ไข่มาแค่ สาม ลูกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะให้ลุ้นกันค่ะทุกคนว่าเราจะเก็บครบไหม แต่เราไม่ได้ต้องการไข่ค่ะ เราต้องการ เอ็น พี ซี พิเศษยังไม่ปรากฏตัวเลยอ่ะ ต้องดูดีๆนะเผื่อเขาเดินผ่านหน้าบ้านเราไป ว้ายตัวแรกมาแล้วค่ะ Flower Bunny มีมีมาทำความรู้จักเลยไม่คุยกันเอง สวัสดีจ้ากระตุย น่ารักจังเลย ขอฉันคุยกับเธอหน่อยนะ แล้วเราก็ให้ของขวัญวันเกิดให้หลุมศพเรากับเขาได้ด้วยเหรอ เพื่ออะไรให้สตรอเบอรี่กับเขาก็แล้วกัน ต่อไปก็คือซานตาคลอสค่ะ รอลุ้นกันว่าจะมากี่โมง นี่ก็บ่ายโมงแล้วทำไมซานตาคลอสยังไม่มาอีกนะ อุ้ยแล้วทำไมมันมีดอกไม้อะไรร่วงโรยตามพื้นเต็มไปหมดเลยอะโอ้ยเรากลัวกระต่ายเนี่ยหนีเราไปอะเราจะมาเล่น chess กับเขาก็ไม่ได้หรอ เออกระตุยอย่าเพิ่งไป มานอนดูท้องฟ้ากับเราก่อน รอซานตาคลอส is coming to town ก่อน Where are you วะซานตาคลอส โอ้เขาจะเดินไปไหนอะไปไปไปไหนอะเขาไม่หยุดคุยกับเราด้วยอะไปนั่งคุยกันที่บ้านดีไหมจ๊ะ เออไปคุยกันในล็อตของเราจ้า ไปจ้าทำตามกติกาเขานะจ๊ะอ่านี่ไง ในนี้เขาบอกว่า Father Winter จะมาตอนเวลาสองทุ่ม แปลว่าเราจะต้องยื้อเจ้ากระตุยตัวนี้ให้ถึงสองทุ่มให้ได้เราอาจจะต้องมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่มาให้พวกเราเล่นกัน นี่โต๊ะเล่นเกมค่ะ แล้วเราชวน Flower Bunny เล่นเกมกับเราไม่ได้เว้ยทุกคน แต่ว่าเราก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสองทุ่ม เรา freeze เลเขาเลยได้ปะ <laughs> ยิงเลยบีบีหยิบปืนยิงเธอปิ้ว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 แข็งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น นี่เราเล่นจนฤดูหนาวในเกม <laughs> ยาวนานมากแม่ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว ว่าแต่ว่าซานตาคลอสซานตาคลอสกำลังมาแล้วค่ะมิมิไปหาเขาเร็ว เดิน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 มาทักเขาเลยเดินมาทักเขาเลยว้าย Flower Bunny กำลังจะแตกแล้ว มา freeze ด้วย นี่เขาอยู่บนรถเราสองตัวพร้อมกันแล้ว คุณมีกำลังจะเดินมาต้อนรับแปลว่า episode นี้เราสามารถเก็บ เอ็น พี ซี พิเศษได้อีก สอง ตัวนั่นก็คือ Flower Bunny แล้วก็ Father Winter อุ๊ยแอบชอบมีมีด้วยเหรอจ๊ะเล่นไปตามเกมกันนะเนอะทุกคน มันอาจจะตรงตามเป้าหมายที่เราวางไว้บ้าง หรือว่าผิดเพี้ยนไปบ้าง ถึง footage ของ episode สอง จะมีถึง สิบหก ชั่วโมง แต่ก็เป็น สิบหก ชั่วโมงที่เราเล่นเกมแบบสนุกสุดๆ ไปเลย มาเจอกันใหม่ใน episode หน้ามาลุ้นกันค่ะ ว่าเราจะนำซิมเผ่าพันธุ์ไหนเข้าครัวเรือน